ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อไม้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อไม้นี่ก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับเขาไม่เรา4งวดซ้อนครับท่านผู้ชมเนาะ4งวดซ้อนครับอู้แม่นแห้งครับ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขในโปยางงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ไปกรีดยางกลางคืนเลยเห็นเลขขึ้นในกระโปยางตัวแดงจึงคืง5353เพิ่นก็ฟาดเลยครับท่านผู้ชมเนาะ ถือเบิดบาทว่าซั่นครับท่านผู้ชม บาทนี้มาเมื่อคืนนี่ครับล่าสุดครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่16สิงหาคมพศ2566ครับ มีผีผู้หญิงครับมายืนกึ่งหนึ่งใส่ต่อหน้าครับว่าซั่นครับท่านผู้ชมผมยาวลากดินเลยครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ที่สำคัญนี่ บอกเลขนำครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็นเด็ดๆตัวใดครับคุณพ่อของเฮานางถาอยู่ในบ้านครับไปถามกันครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อไม้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะ
ผู้เพิ่นมีโชคมีดวงคุณพ่อไม้ของเฮาครับท่านผู้ชมเว้ารายละเอียดสู่ FC ฟังจักหน้อยนะครับคร่าวๆงวดที่ผ่านมา
ครับงวดที่ผ่านมาก็ไปเก็บยางเนาะไปเก็บยางบาดเนี่ย
ครับ
แถวที่สามบาดก็เลยเห็นมันขึ้นเป็นตัวหนังสืออยู่ในน้ำยางนะสีแดงๆมันก็บ่แดงแห้งดอก
ครับ
ก็เห็นไอ้53 เลข5นั้นมันชัดอีหลีแต่ว่าเลข3มันบ่ค่อยชัดปานใด
อ๋อ อันตัวนี้บ่ได้ฝันเห็นแดงจึงคืงเลย
เห็นเก็บในข้ามือเบิ่งอยู่ในมือจังซี่แหละเก็บแกะยางออกจากกระโปรงนะ
ครับ
แกะมาก็มันนั่งเบิ่งก็มายืนเบิ่งอยู่ผู้เดียวเขามานั่งเบิ่งมาสังเกตเบิ่งโอ้เพิ่นให้เลขบ่วะ
ครับ
ก็เลยมาบอกเมียบาดนี้เมียซื้อให้
ครับแต่ปกติก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อ๋อครับ
ไม่เห็นมื้อนั้นล่ะ
ครับผม พ่อไม้ของเฮาก็ <coughs> มีโชคมีลาภมาหลายงวดครับ FC บ่าวแอมมาตรงกับทีมงานก็บ่พลาดเนาะครับเนาะ
มันเข้ามา4งวดแล้ว
4งวดแล้วครับ
แต่ว่างวดที่5จักว่าสิเป็นจังไดว่าซะ
ครับ
งวดที่5นี่อันผู้หญิง
ครับเอ้า
สูง
งวดวัน
ใหญ่นี่ละงวดนี่ละ
งวด 16สิงหานี่เนาะ
แม่นผู้หญิงสูงจนได้แหงนเบิ่งหน้าจังซี่
ครับผม
งามงามขาวจูนพูนอยู่ผมยาวตกอยู่พี่
งวดครับผม
เพิ่นย่างมาเพิ่นก็เอาเดเลข4ให้ตัวหนึง เลข4บาทเพิ่นก็บดแบบยามเพิ่นสิไปเพิ่นหันหลังก็ยกมือขึ้นให้จังซี่นะนี่โอ้ยกมือขึ้นให้จังซี่นี่
หืม
นี่ เพิ่นก็หันหลังเพิ่นก็บ่หันหลังเพิ่นบ่หันมาเบิ่งเลยเพิ่นก็ไปเลยบาดนี้
ยก
ที่แรกเพิ่นเอาเลข4มาให้ตัวหนึงอันนี้เด้อว่าซั่นนี่ให้โชคเดี๋ยวสิให้นำคนบาดนี้เพิ่นว่าซั่นเพิ่นก็ยกมือขึ้นให้เพิ่นก็ย่างไปเลยบาดเพิ่นก็บ่เหลียวหลังกลับมาเพิ่นก็ไปเลยบาด
ครับ อันเห็นอยู่ไสครับผู้หญิงผมยาวนี่
ตัวนี้ฝัน
นั่นล่ะฝันว่าไปไสครับ
ว่าอยู่
ฝันอยู่ในบ้านนี่ล่ะเนาะ
นี่แหละอยู่เฮือนนี่ล่ะ
อืม
นอนอยู่เฮือนเนี่ยใกล้สิลุกไปกรีดยางนะ
โอ้ครับ
มื้อนั้นช่วงตี 3มั่งลุกขึ้นมา
โอ้ฝันช่วงตี 3ค่อนสิแจ้ง
แม่นก็วิกเลยน่ะ
ต่อวิกงวดที่5ที่ 5งวดที่
แม่นนี่ล่ะงวดที่5งวดจักมันสิจังได๋ว่าจังงวดนี้
5ไส เพิ่นให้เลข4มาแล้วเนาะครับเนาะ
คันให้เลข4ก่อนหมู่ยุกตัวเลขออกมาเลย
เลข4นี่เพิ่นฮ้องบอกทันที
เออเพิ่นฮ้องบอกเพิ่นเดให้เลยล่ะ จนได้เดมือไปนำเราว่าเลข4นั่นน่ะ
ครับ
มันเป็นแบบคือไอ้ เป็นคือพลาสติกนะเป็นคือพลาสติกแต่ว่ามันเป็นเลข4แล้วเดให้ก็ไปหาเอานำเลาบัดนี้เดี๋ยวสิให้นำก้นเด้อบัดเพิ่นว่าเพิ่นไปมันก็ยกมือขึ้นให้จังซี่
อืม ครับ
เพิ่นก็ย่างไปเลยเพิ่นบ่หันหลังมาเหลียวเบิ่งเฮาได้เพิ่นไปเลยของเพิ่นบัดนี้ เดี๋ยวสิมาหาใหม่ดอกเพิ่นบัดมันก็ไป้เลยนะ
โอ ครับ
มันก็ย่างลงพุ่นล่ะย่างลง ทุ่งนาพุ่นล่ะ
ให้คุณพ่ออันแปลเป็นตัวเลขไปฝาก FC นะครับ
เพิ่นจะเรียกก็คือ4664นี่แหละ
4664
ครับ
ครับ
ตัวเดียวนี่ล่ะ
4664เนาะครับเนาะ
ครับ
คันถามเป็น3ตัวล่ะครับ
ไปตามตัวก็เอาศูนย์ไปใส่เหรอ
0ใส่หน้าหรือใส่หลังครับ
ศูนย์ใส่ทั้งหน้า
064
064
ครับอู้เป็นตัวเลขที่สวยงามตัวนี้งวดที่5แต่คันถ้า
เพราะว่าตอนนั้นเพราะว่าเพิ่นเป็นผีเนาะก็เลยตีเป็นศูนย์นะ
ครับ คันถ้า FC แปลนี่เดี๋ยวให้บ่าวแอมมาทงขอแปลให้เนาะครับเนาะ
ครับ
ยกมือขึ้น5นิ้วก็เลข5ได้ครับ
เพิ่นยกจังซี่นะยกทั้งสองข้าง
แม่น
ยกเป็นเลขไอ้ข้างหนึ่งนิ้วหนึ่งข้างหนึ่งเป็นหานะ
นี่ละนี่ละนี่ละปริศนาเพราะว่า
อืม
อยากได้เลข3ตัวไปฝาก FC 5นี่ก็5นิ้วเลข1ก็คือ1อยู่แล้วเนาะ
แม่น
อาจจะเป็น514ก็ได้
ก็มันก็เป็นไปได้
หรือว่าอัน4เป็นหลักอะ451
มันก็เป็นไปได้คือกัน
เป็นไปได้คือกันเนาะครับ
เป็นไปได้คือกันตัวนี้
ครับ ที่สำคัญนี่บ้านเลขที่เด้ครับนี่บ้านเลขที่เด้
บางทีก็หาหนึ่ง
นั่นเห็นบ่ล่ะ
บางทีนี่
นั่น
159ไหม
โอ้บ้านเลขที่ 159
เออ 159บ้านเลขที่
โอ้ยมันก็เข้ากันตัวละครับกับเลข5กับเลข1
แม่น
อืม ครับ
มันก็บ่แน่
มันก็บ่แน่นอนเนาะครับเนาะของ
แต่ว่ากัน
อันนี้
คือพอซื้อพอบ่กลับมันบ่จักเทื่อได้ล่ะ
ตรงๆเป๊ะๆเลย
ตรงๆเลยก็ข้างบนก็คือข้างบน
นั่น
ก็บอกเพิ่นว่างั้นซื้อแต่ข้างบนเด้อบ่ต้องกลับ แล้วเราก็ไปกลับให้คือเก่า
อืมครับผม
ส่วนว่างานพี่ใหญ่ว่างานก็ หันน้ำมูลก็16เอิ้นเขามาเบิ่ง
อืม
พอไปซื้อของซื้อแต่ข้างบนมันออกข้างล่างบัด
ครับ
<laughs> แต่ว่าแม่เลขก็มาเจอมึงเด้อเจ้าสิขาเขินเพิ่นว่า
อืมครับผม
บ่ซื้อหลายตัวคือเพิ่นนะ
ครับ คันถ้าจ๊ะๆจังๆนี่ก็คือ64
แม่น
ครับโอ้แน่นอนแน่นอนคันถ้า3ตัวก็ให้ FC คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะครับเนาะ
ครับ
บอก ช่องบ่าวแอมมาทงกับทีมงานนำเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับจั่งใดอีกครับบาดนี้ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
บ่ครับบ่มี
มีซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
มีส่ำนี้ล่ะ
โอ้ยครับขอบพระคุณคุณพ่อได้หลายครับที่ให้เลขเด็ดๆ FC เนาะครับเนาะขอบคุณครับคุณพ่อสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ ครับผมท่านผู้ชมนี่นะครับตัวเลขของพ่อไม้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมั่นใจครับท่านผู้ชมงวดที่5ครับงวดนี้งวดที่5เนาะครับเนาะ6464ครับท่านผู้ชมคันถาเลข3ตัวนี่415 415ครับบ้านเลขที่นี่ 59159ครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่16สิงหาคมพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อไม้ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากเนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ